กราบสวัสดีค่ะช่องมนชัยคนบ้านทุ่ง Channel ค่ะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเดินเลาะดูสวนนะคะ อุ้ยกลางวันนี้แดดแรงมากเลยค่ะ ดอกไม้ เริ่มสวยแล้วนะคะ เริ่มมีสีสันแล้วนะคะที่สวนมนชัยนะคะ อันนี้สีแดงแป๊ดเลยค่ะ FC โอ้ยสวยงามจังเลยนะคะสีแดงแป๊ดเลยนะคะ อันนี้ก็ สีบานเย็นกับสีชมพูนะคะ หลากสีสันสวยงามจริงๆค่ะ ก็ ถ้ามัน ขยายพันธุ์เองนะคะมันจะสวยงามนะคะมันก็จะเป็น
ข้างโครงกั้น
แนว
ข้างในเนี่ย
ดอกบานชื่นนะคะ
ปิดหมดแล้ว
ตามแนวขอบนี้นะคะก็จะเป็นสวนดอกบานชื่น
แล้วก็ ทีนี้ก็เอา ที่กั้นเชือกเข้าไปแปะข้างใน
ทั้งแนวขอบเลยนะคะ
แปะข้างในเลยทีนี้ก็จะ
ก็สวนมนชัยก็จะมีสีสันสวยงามหลากสีนะคะ
ที่ ไม่เร็วขึ้นเพราะ นะครับเอาโครงกั้นขึ้นเลยอย่างเงี้ย
ถ้าดอกบานชื่นมันขยายพันธุ์แล้วก็
ขึ้นเลย
ออกดอกเต็มที่นะคะ เป็นป่าดอกบานชื่นนะคะ มันก็จะสวยงาม ก็อนาคตถ้าดอกมันแห้งแล้วมัน ร่วงลงไปนะคะมันก็จะขึ้นใหม่นะคะ ขึ้นใหม่แล้วก็มันจะขึ้นหนากว่าเดิมด้วยแล้วก็จะสวยงามกว่าเก่านะคะ มันจะออกเป็นหลากสีสันสวยงาม
แผนกไอ้เขาเรียกว่ากันศาสตร์ด้านหน้าแล้วก็ ด้วย
กำลังต้นเล็กๆน้อยๆนะคะขึ้นเพียบเลยนะคะนะ นี่ค่ะ FC
เวลาทำงาน
ขึ้นเพียบเลยนะคะขึ้นใหม่
เสร็จหนึ่งด้านนี่โอ้โห
สวยงาม น้องมนชอบมากเลยนะคะมีแต่สีสันที่สวยงามทั้งนั้นเลยนะคะ สีชมพูบานเย็นสีชมพูแล้วก็ สีชมพูอมม่วงแล้วก็สีแดงนะคะ สีแดงแป๊ดเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือสีชมพูอันนี้คือสีชมพูบานเย็นนะคะ สีชมพูบานเย็นอันนี้คือ ชมพูอมม่วง นะคะ เดี๋ยวน้องมนพาไปดูแตงโมนะคะว่ามันโตหรือยังนะคะ ว่าต้นแตงโมของน้องมนมันโตหรือยังนะคะ นี่ก็ ดอกของ ทับทิม ทับทิมออก จันผานะคะ จันผาสดชื่นดีนะคะ สีเขียวสดชื่นมากๆนะคะ ปลูกจันผาได้ กระชาย นะคะได้กระชายมากับจันผาด้วยนะคะ มาลุ้นต้นแตงโมนะคะ โอ้โหต้นแตงโมโตแล้วค่ะ โตแล้วนะคะ FC นะคะ นี่อันนี้คือแคนตาลูป นะคะ อันนี้คือแคนตาลูปนะคะก็จะเป็น แคนตาลูปลูกลายๆนะคะ เป็นแคนตาลูปลูกลายๆ เนื้อก็จะออกเหลืองๆหวานกรอบนะคะอันนี้แตงโมเหลือง แตงโมสีเหลืองอุ้ยเกิดมาปุ๊บหนอนก็กินปั๊บเลยนะคะ หนอนนี่มันจ้องจะกินใบแตงโม อ๋อนี่เกิดหลายต้นเลยนะคะ อันนี้เกิดทุกเมล็ดเลยนะคะเดี๋ยวมันก็จะเลื้อยขึ้นตามไม้ไผ่นี่ อันนู้นยิ่งเยอะนะคะนู่น นู่นนะคะ เพียบเลย นี่ แตงโมนะคะโตทุกต้นแล้ว แตงโมนะคะโตทุกต้นนะคะได้กินแตงโมแน่ๆนะคะได้กินแน่ๆ ฝรั่ง ฝรั่งฝรั่งนะคะมีลูกฝรั่งแล้วเดี๋ยวให้ปุ๋ยลูกมันก็จะสมบูรณ์ ดูฟักหอมก่อน ฟักหอม นะคะ ฟักหอม เกิดเบี้ยละเดี๋ยวรดน้ำหน่อย มะกรูดมะนาวต้นข้าวมีออกรวงแล้วนะคะ ดอกหญ้าสีเหลืองก็สวยๆนะคะ นี่ดอกหญ้านะคะ ดอกหญ้าสีเหลืองตามแนวขอบ คลองนะคะตามแนวขอบคลองก็สวยงามมากๆนะคะ สวยงามมากเลย นี่นะคะ ดอกหญ้า สีเหลืองตามแนวขอบคลอง ทางโน้นนะคะ สวยงามนะคะ ก็เป็นสีสันนะคะ เป็นสีสันของ คลองนะคะไส้ไก่ที่มีดอกหญ้าสีเหลืองสวยงามตาม แนวขอบนะคะแนวขอบ คลองนะคะ สวยเสมอกันเลยนะคะ เป็นแนวเดียวกันหมดเลย นะคะ สวยเหมือนตั้งใจปลูกเลยนะคะแต่มันเกิดเองตามธรรมชาตินะคะ ไม่ได้ปลูกนะคะ นะ ไปพา FC ไปดูฟักทองนะคะโตถึงไหนแล้วนะคะ ส่วนต้นบัวนะคะบัวแดงบัวอะไรก็ สงสัยจะไม่รอดปากหอยปากปูนะคะเพราะว่า หอยมันชอบกินบัว ปลาก็กินบัวหอยก็กินบัวนะคะ บัวแดงของน้องมนมันก็เลยไม่เหลือนะคะมันไปหมดแล้วนะคะเพราะหอยกินหมดแล้ว อันนี้ก็กระเฉดน้ำน้องมนก็เอามาใส่ไว้เพื่อที่จะให้มันเป็นอาหารของ หอยเชอรี่สีทองนะคะ ให้หอยเชอรี่สีทองมันกินกระเฉดน้ำนะคะ ต้นข้าวนะคะ ต้นข้าวนี้ออกรวงนี่มันเกิดธรรมชาตินะคะ เกิดธรรมชาติ ไปดูฟักทอง ส้มโอได้ปุ๋ยแล้วก็แตกยอดใบใหม่ ฟักทองเห็นไหม ต้องให้แอดชัยสูบน้ำใส่อีกแล้วนะคะน้ำแห้งอีกแล้ว มาดูผักบุ้งด้วยนะคะ ผักบุ้งกำลังโต นะคะ แล้วหอยแอบมากินผักบุ้งแน่ๆ ผักบุ้งกำลังโตค่ะ ผักบุ้งกำลังโตกำลังงามนะคะ อนาคตก็จะได้กิน ผัดผักบุ้งไฟแดงนะคะ ผักบุ้งกำลังงามแล้วนะคะกำลังโตขึ้นเรื่อยๆผักบุ้งนี้โตไวค่ะ โตไวมากๆเลยผักบุ้งเพราะว่าดินมันชุ่มน้ำ ที่แน่ๆน้องมนได้กินแตงโมแล้วล่ะค่ะ มีฟักทองนะคะ เดี๋ยวต้องให้แอดชัยดูดน้ำขึ้นมา เบี้ยฟักทองนะคะ เบี้ยฟักทอง นี่คือเบี้ยฟักทอง นี่ก็เบี้ยฟักทอง นะคะ เบี้ยฟักทองนะคะ บัวแดงนะคะ อันนี้คือบัวที่มัน รอดพ้น จากปากปลาปากหอยนะคะ มันก็จะ ค่อยๆขยายพันธุ์ของมันนะคะ เดี๋ยวมันก็คงขยายของมันเอง ฝั่งนี้นะคะ ยังไม่ได้ฉีดน้ำ ส่วนมะละกอน้องมนจะปลูกวิธีใหม่ น้องมนจะปลูกมะละกอ โดยใช้ปอกปูน น้องมนจะเอาปอกปูนท่อปอกปูนเล็กๆนะคะ ปอกประมาณ50เซนมาตั้งไว้เป็นแถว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  แล้วก็อาศัยใช้ดินปลูกนะคะ เทใส่ในท่อปอกปูนนะคะ ไม่งั้นน้องมนก็คงไม่ได้กินมะละกอแน่ๆ เพราะว่าดินลูกรังนี่เวลาหน้าแล้งนี่มันแห้งมันแล้งมันแน่นดินมันแน่น มันทำให้ต้นมะละกอไม่โตนะคะ ไม่โต อาจจะปลูกไม่ขึ้นเลยก็ได้ น้องมนก็จะปลูกแบบใหม่ใช้วิธีแบบใหม่ใช้ท่อปอกปูนมาเอามาวางเรียงกันเลยนะคะ วางเรียงกันตามรอย เก่านะคะ ตามหลุมเก่าที่น้องมนปลูกไว้ที่มันตายไป ก็อาศัยปลูกใส่ปอกท่อเอานะรดน้ำนะคะ ใส่ดินใส่ปุ๋ยนะคะ ใส่ดินปลูกใช้ดินปลูกแล้วก็ ใส่ปุ๋ย น้องมนถึงจะได้กินมะละกอนะคะ ไม่งั้นน้องมนไม่ได้กินมะละกอแน่ๆนะคะ FC เดี๋ยวน้องมนรอหน้าแล้งนี้นะคะ หน้าแล้งนี้แหละ ก็ จะเอาปอกท่อมาลงแล้วก็ปลูกต้นมะละกอนะคะ ในวิธีแบบใหม่แนวใหม่นะคะ จะไม่ใช้วิธีเดิมนะคะใช้วิธีเดิมนี่ก็คงกว่ามันจะโตนี่ก็โอ้ หลายเดือนน้องมนคงไม่ได้กินแน่ๆเลย มันคงจะตายหมดนะคะ ถ้า หน้าแล้งนี้แดดเผามัน ไม่โตแน่ๆไม่ได้กินมะละกอแน่ๆต้องใช้วิธีปลูกแบบใหม่ ถึงจะได้กิน อันนี้คือฟักหอมนะคะ นี่คือเบี้ยฟักหอม นะคะ นี่ก็เป็นเบี้ยฟักหอม เบี้ยฟักหอมมันก็ทยอยขึ้นแล้วนะคะนี่นะคะ ทยอยขึ้นแล้ว ฟักหอมนี่มันเป็นฟักหอมลูกกลมๆนะคะลูกกลมๆนะคะ ฟักหอมลูกกลมๆ ก็ ต้องหาไม้มาปักไว้แล้วแหละเพราะว่ากลัวแอดชัยเดินเหยียบนะคะเพราะว่า ตาไม่ค่อยดีมองไม่ค่อยเห็นกลัวแอดชัยจะเดินเหยียบเอาเนี่ยอันนี้ก็คือฟักหอม นี่นะคะ ขึ้นเพียบเลย ฟักหอมฟักทองนะคะ เดี๋ยวน้องมนจะหาไม้มาปักไว้นะคะ ไม่งั้นโดน แอดชัยเหยียบแน่ๆเลย นี่ก็ขึ้นแล้วนะคะเนี่ย ขึ้นแล้ว ดินมันแข็งมากมันก็ขึ้นช้าหน่อยนะคะ ถ้าดินนิ่มดินอ่อนมันก็ขึ้นไวนะคะอันนี้ดินมันค่อนข้างแข็งมันก็เลยขึ้นช้า เดี๋ยวน้องมนหาไม้ไปปักไว้นะคะตาม หลุมแต่ละหลุมนะคะ สำหรับคลิปนี้น้องมนต์ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะช่องมนชัยคนบ้านทุ่ง Channel นะคะก็อย่าลืมสนับสนุนผลิตภัณฑ์นะคะ ในนามช่องภูผาชัยใจอีสานนะคะถ้าไว้ @TP Skin Official โทรที่เบอร์ 0927947526 สั่งในนามช่องภูผาชัยใจอีสานนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์ติดตามชมคลิปไม่ข้ามดานก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงมีโชคมีลาภร่ำรวยไม่เจ็บไม่จนขอให้มีเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ตลอดปีตลอดไป ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ เดี๋ยวน้องมนต์ก็จะหาไม้ไปปักตามหลุมก่อนนะคะกันคนเหยียบค่ะ